เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งธีมที่แล้วเป็นธีม Warlock เนาะในกล่องก็ธีมนี้เราจะมาพูดถึง ธีมที่เสริมมาใบเดียว แต่ก็เล่นได้นะ มันคือธีม Cyber Angel นะ ซึ่งเมื่อก่อน Cyber Angel คือเก่งมากเก่งจนแบบ meta ร้องแบบ ต้องโดน limit อย่างใบนี้เนาะโดน limit คู่กับ ดากินี่ซึ่ง limit คู่ limit สองทำให้มันเล่นไม่ได้เลยนะ ก็หายไปจาก meta นะก็ แล้วก็ ตอนนั้นมันก็ปลดให้แล้วปลดให้แล้วแต่มันก็ยังช้าไปนั่นเอง แล้วมันก็ให้ใบที่เก่งที่สุดในทีม Cyber Angel มาก็คือ วิษณุ ซึ่งขอบอกว่า คุณพี่มาช้าเกินไปนะ ก็ มาผิดยุคนั่นเองนะ ซึ่งการมาในครั้งนี้เนี่ยทำให้มัน ไม่ค่อยมีโดดเด่นเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมีการ์ดเคลียร์อะไรพวกนี้ต่างๆ นานามากมายนะ ก็ ช่างมันเถอะ พูดถึงวิษณุกันก่อนเนาะวิษณุบอกว่า อัญเชิญโดยใช้ Machine Angel Ritual เท่านั้นนะ ก็เวทพิธีกรรม Cyber Angel นั่นแหละ ก็เมื่ออัญเชิญมาเนี่ยมันจะทำลายการ์ด monster ที่อัญเชิญมาจาก Extra Deck ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมด แล้วก็ยิง ห้าร้อย ต่อตัวที่มันโดนทำลายก็ อ่าสมมติอีกฝั่งมี Exceed อย่างมีเรือบองมีอะไรต่างๆเนาะก็ Exceed Synchro Fusion เนาะที่มันมาจาก Extra Deck เนาะแล้วก็รวม Pendulum ที่มาจาก Extra Deck ด้วยนะ ก็จะยิง ห้าร้อยทำลายออบอนะ แล้วก็ อีเฟกหนึ่งมีอีเฟกหนึ่งนะ แล้วก็ ตีสองครั้งในช่วง Battle Phase ได้เออดีมากเลยนะ แล้วก็ turn หนึ่งแล้วก็ turn หนึ่งครั้งนะในช่วง turn ใครก็ได้เมื่อมีเอฟเฟก สั่งใช้งานแบบทำลายมอนการนะ ก็จะสับ monster พิธีกรรมจากในสุสานกลับเข้า deck ทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลทำลายทิ้งนะ ก็ ไว้แบบพวกทำลายอย่างไซโคนทำลายแต่ซีอาร์ยิงอย่างนี้ก็สามารถ negate ไร้ผลทำลายได้นะสำหรับใบนี้เนาะ ซึ่งจะมันจะมีนี่ไอ้น้องกลมๆเนี่ยมันสามารถแลกกับพ่อค้าได้ก็สามารถใส่สามได้สำหรับน้องกลมๆนะสำหรับใบนี้เนาะ ซึ่งใบนี้มาบอกว่ามันสามารถ search Cyber Angel Monster หรือเวทพิธีกรรมแต่ได้ขึ้นมือได้และ search อะไรก็ได้นะบวกกับ สิบพันอีกก็จะ search search แบบ search กระหน่ำ Summer Sale นะ ซึ่งหลักๆก็จะมี combo อีดาเตนกับ เบนเทนนะ ซึ่ง combo หลักๆ ส่วนใหญ่เราจะอัญเชิญอีดาเตนเพราะว่า ไออัญเชิญเบนเทนมามันไม่ได้ประโยชน์นะ ต้องอัญเชิญอีดาเตนนะ เพราะว่าอีดาเตนบอกว่าเมื่ออัญเชิญมันจะหาเวทพิธีกรรมขึ้นมือได้นะ เมื่ออัญเชิญมันมีสองเอฟเฟกต์นะ คือเอฟเฟกต์แรกคือเมื่ออัญเชิญมันจะหาเวทพิธีกรรม ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งเมื่อมันถูกสังเวยนะ จะทำให้มอนพิธีกรรมทั้งหมดพันโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งพันนั่นเองเนาะ ส่วนอีดาเตนเนี่ย มันจะได้เอฟเฟกต์ตี ตีแล้วก็ยิง life point เนาะซึ่งเราไม่ได้ใช้เราใช้เอฟเฟกต์ล่านะซึ่งมันบอกว่าถ้ามันถูกสังเวยมันจะหาถ้าแสงเผ่า fairy ขึ้นมือได้นะก็ก็พูดพิธีกรรมอย่าหาดากินี่ก็ได้หาวิษณุก็ได้แล้วก็เป็นตัวหานั่นเองเนาะ มา combo กัน แล้วก็เวทพิธีกรรมมันก็มีสองแบบอ่ะมีสองแบบงงนะคือไม limit สองใบนี้คือเวทพิธีกรรมปกติ basic ซึ่งใบนี้มีข้อดีคือมันสามารถกันทำลายได้ มุกมันออกจากสามมันจะกันทำลายได้นั่นเองเนาะ ส่วนอีกใบนึงมันมันก็ดีแต่มัน ใช้ได้ครั้งเดียวว่ามันจะรีวัตถุดิบในการอัญเชิญพิธีกรรมเนี่ยรีกลับเข้า deck เนาะซึ่งมันก็แค่นั้นแหละมันเอาไว้ combo ต่อเนาะอัญเชิญไปนี้ต่ออัญเชิญไปนี้ต่อเนาะมันชื่อไม่ซ้ำกันนั่นเองเนาะอ่าใบนี้ ก็ใบนี้เอามาสองเวอร์โจสองนะเอาไว้หาของในแล้วสับ ใบนี้ มีอะไรไหมก็ skill skill เราใช้ skill Master of Ritual สองนั่นเองเนาะซึ่ง skill บอกว่ามันจะเริ่มเกมมันจะมีเวทต่อเนื่องให้เนาะซึ่งใบนี้บอกว่ามันจะ เราไม่รับ damage จากการโจมตีเนาะแล้วก็ monster พิธีกรรมของเราไม่ถูก target หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การนะก็เป็นใบที่ดีมากนะสมัยนี้เนาะ ก็ไปดูกันว่า deck นี้มันจะสู้เขาได้ไหมส่วน extra deck ใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับ rank หก rank แปดใส่อะไรก็ได้นะไม่ค่อยอัญเชิญ extra deck เท่าไหร่นั่นเองเนาะ ซึ่งหลังจากเล่นคือ แพ้รัวๆแพ้รัวๆนะคือ deck เนี้ยมันต้องเริ่มทีหลังไง แต่ผมชอบเริ่มก่อนไม่รู้เป็นเป็นอะไรนักหนากับระบบเกมนะคือถ้าเราเริ่มก่อนเราก็ตั้งบอร์ดแล้วเราก็ไม่มีการ์ดอะไรป้องกันเลยนะกับ deck นี้เนาะ เริ่มหลังดีกว่าเชื่อผมสำหรับ deck นี้เริ่มก่อนคือฝืนอ่ะ ฝืนเล่นอ่ะอันนี้เริ่มหลังเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เราเจอแต่พี่พี่จิมเนาะเอามาฟาร์มเวลกัน อ่าไปบูอาเนาะ ลงไป search อ่า search คอน search เวทพิธีกรรมเนาะแล้วก็ใช้ใบนี้แซกเป็นเทน จั่วสองรีกลับหนึ่ง ก็ใบนี้โดนแซกนอก search อิตาเตนขึ้นมือนั่นเอง ก็พิธีกรรมใส่ อันนี้หกสองนะเป็น ดากินี่ เทคดากินี่ใบนี้ก็จะเก่งนะแบบเก่งมากนะสมัยนี้ก็ ทำให้อีกฝั่งต้องเลือกการ์ด monster ส่งลงสุสานเนาะอันนี้คือมัน target ไงให้อีกฝั่งเลือกเองเลย มันก็จะไม่ได้บูวามานั่นเองเนาะก็ตีไป easy มากนะอันนี้คือ combo basic สมัยก่อนที่เล่นดากินี่นะ เนี่ยมันเลย limit เนี่ยพองี้ อ่ะเจอพี่จิมอีกแหละ เจอบ่อยๆนะช่วงนี้นะอ่าเริ่มก่อนอ่าเริ่มก่อน เริ่มก่อนก็สวยสีรออะไร อ่ามือเราก็เกือบ perfect นะลงเขาสร้างใน search เบนเทนไปเนาะ ก็ใช้วิธีการสังเวยเบนเทนอัญเชิญอิตาเดนนะ เทคเกิดพร้อมกันทั้งคู่นะอิตาเดน search เวทวิธีการส่วนเบนเทน search ไอ้นี่มอนวิธีกรรม search คู่กันเลยมามาคู่กันนะแล้วก็ผ่าน เราไม่อยากตั้งบอร์ดอะไรมากเนาะ ที่จริงมันก็ตั้งบอร์ดด้วยตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเอาไว้แบบ cancel แบบประมาณนี้ อ่าเจอนี่พอดีนะ เรื่องจั่ว เน็กซิสมานะเทคนี่ไม่ไม่ถูกทำลายนะเพราะว่าเรามีไว้นี่นี่ ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ด ก็รีกับอัญเชิญวิษณุ วิษณุตี ผ่าน คือมันตีสองครั้งมันตีหลังจากใช้เฟกบึ้มนะ ดังนั้นเราก็เลยตีสองครั้งไม่ได้นั่นเองเนาะเพราะว่ามันเราไม่ได้บึ้มนั่นเอง อันนี้ก็สังเวยตัวสองไป อันนี้เราสังเวยบวกพันจุตีหนึ่งพันนะ นี่ก็ cancel effect อันนี้ search ตีไปรอเชิญไม่ได้แล้วว่าอันนี้เป็น เวทวิธีการปกติ ก็เดินจั่วอันนี้เน็กซิสนะลงมาเขาจะบึ้มนะเอฟเฟกต์ไดคินี่ทำงานนะมาบึ้มเวทแล้วก็ cancel effect ไป เอฟเฟกต์ได้ผลทำลาย เออ อันนี้ก็เอฟเฟกต์ไร้ผลนะเพราะว่ามีเวทฟิลอยู่ ไม่เวทต่อเนื่องเลยพูดผิด คือ ยิ่งอยู่นานเราสู้ลำบากนะแล้วเขาก็เชิญตัวนี้มามุมเราออกนะก็ จี จี นะ ก็เซอร์ไพรส์เรามากเลยนะอยู่ดีก็ทูจากโกมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ตามนี้เนาะสำหรับไดกินี่ deck มัน คือมันไม่มีอะไรป้องกันเราเข้าใจปะ ทีมสุดท้ายเนาะสำหรับ Cyber Angel ก็ Cyber Angel สู้ได้ไหมใน meta นี้ต้องบอกว่ายาก ยากมาก สู้ meta นี้ยากพอสมควรเลยถึงมันจะออกตัววิษณุมาก็เถอะ อ่าเริ่มหลังดีไปเจอไกอานะ เรียกว่าหวานเจี๊ยบแล้วกับไกอาเนาะ ก็ไกอามันก็เป็น deck ที่เล่นได้เล่นได้แหละ เล่นได้ ถึงตอนนี้มันจะลดความเก่งลงมาแล้วก็เถอะ ตัวลงมา search search เบนเทนมา search คู่กันเลยของคู่กันนะ แล้วก็เชิญพฤติกรรม เขามีไซโครน ไม่รู้เขาจะ move ไปนี้ออกทำไมเพราะว่ามัน cancel การทำร้ายได้นะเขาเลย move ออก มาเจออีราเดน เทคเกิดทั้งคู่ search search แล้วก็ใช้ต่อนะ เจอวิษณุ เทวิษณุบึ้มนะ เจอกาไปแก target ไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีใบนี้การ target ทำลายนั่นเอง ก็หมดแล้ว ก็ ประมาณนี้สำหรับตีไซเบอร์แอนเจิลเนาะซึ่ง ใบใหม่ก็มีแค่ใบเดียวเนาะคือวิษณุอยู่กล่องชายนิ่งสัจจานั่นเอง ส่วนใบอื่นก็สามารถไปฟาร์มอาสึกะได้เนาะอย่างใบนี้ก็ไปฟาร์มมาได้นี่เห็นปะมัน น่าจะตัวแรงดูเอลอะไรต่างๆเนาะก็สามารถไปแลกได้ส่วนใหญ่เขาจะหาอีราเดนซึ่งอีราเดนมันหายากมัน น่าจะอาสึกะเวลอัพก็ที่เหลือมันก็ไม่มีไม่มีไม่ได้ฟาร์มจากอาสึกะนะมันไม่มีให้ฟาร์มเนาะ ก็จะต้องเป็นแลกตั๋วอาร์เอาอะซึ่งมันหายากนะอีราเดนอะ ใครที่มีอีราเดนเยอะๆก็ดีดีไปเนาะ ประมาณนี้ตัวเบนเทนก็ไปฟาร์มอาสึกะได้เนี่ยเห็นปะมันฟาร์มจาก Duel Reward แต่ อีราเดน ไม่มีเห็นปะมันไม่มีดังนั้นอีราเดนก็จะหายากหน่อยนะสำหรับใครที่อยากเล่นไซเบอร์แอนเจิลเนาะ ต่อมาเทนเทาซันก็ใบคีหลักพิธีกรรมก็ไปหามาแล้วอยู่กับปืนโตนั่นเอง ใบนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่เพราะว่าเอามาไว้กัน target เนาะ ก็พวกแกซี่เอาการ target เนี่ยก็เลยต้องใส่ก็ไปแลกเอามา ตัว เอส อาร์ ส่วนใบนี้ก็ไปแลกกับพ่อค้าได้เนาะรายวันไปแลกมาได้หรือว่าจะเวลอัพอาสึกะก็ได้ประมาณนี้ ใบนี้ก็ฟาจากอาสึกะ หรือตั๋วแรงไม่ใช่ฟาอาสึกะนี้ไปแลกตั๋วเอามาดีกว่าเนาะ สมมตินี้ก็ฟาร์มเอา นี่ป่ะฟาร์มเอา ประมาณนี้ส่วนเอเทอร์เล็กขอไปพูดถึงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ดูก็ประมาณนี้เนาะใครที่อยากหาก็ เคล็ดลับการใส่เอเทอร์เล็กก็ใส่ให้มัน แรงไหนมันเยอะอะดาวไหนเราเยอะก็ใส่ตามเนาะอย่างเนี่ยหกแปดเยอะเนี่ยก็ใส่หกแปดแค่แหละประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วสำหรับทีม Cyber Angel เนาะ สรุปอีกครั้งนะสู้ meta ได้ไหมก็บอกว่า จำไม่ได้แต่ก็มันก็จุดสูงสุดของมันแล้ว Cyber Angel เนาะมันมันก็ เก่งตามกาลเวลาของมันเนาะใครที่เล่นอยู่ก็เล่นได้ไม่ว่าเพราะว่ามันมันก็เล่นได้แหละ ประมาณนี้แหละครับ Cyber Angel เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Nocturn NN กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ